ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญศาสตร์ประหลูนะคะ เอ่อเอ่อเป็นครูอาสาที่กศนตำบลโพกลางนะคะ แล้วก็เป็นอสมประจำหมู่บ้านของตำบลโพกลางด้วยค่ะ ก็คือเขตรับผิดชอบก็คือรพสตหนองพวงมะนาวนะคะตอนนี้ความภาคภูมิใจของดิฉันนะคะ ที่ได้เรียนรู้ ร่วมกับโครงการของกศนมานะคะ ดิฉันก็มาปรับปรุงปรับเปลี่ยนการใช้นะคะ ก็คือนำความรู้ได้มาปลูกพืชนะคะ ผสมผสานก็คือมีทั้งไม้ยืนต้น ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เพื่อ เอามาลดค่าใช้จ่าย ของครัวเรือนด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำคนในชุมชนนะคะ แนะนำคนในชุมชนไปปรับเปลี่ยนใช้เพื่อลดรายจ่ายของครัวเรือน และมีรายได้เพิ่มเติมหลังจากที่เรามาใช้จ่ายใช้กินในครัวเรือนแล้วมันเหลือก็ไปแลกเปลี่ยนบ้าง หรือ เอาไปขายก็ได้นะคะ มีความภาคภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ได้อะไรจากกศนบ้าง ก็คือได้แลกเปลี่ยนความรู้ ของกศน กศน ได้พาไป พาไปดูการ ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็มาปรับปรุงปรับเปลี่ยนจากที่ <coughs> ที่สวนนี้ไม่เคยปลูกอะไรเลย เป็นเฉพาะไม้ยืนต้นอย่างเดียว เราก็มาปรับเปลี่ยนก็คือมีลูกมอน